ครับวันนี้มีมาอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นงานจอนะครับ เป็น OPPO A3x นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับผม นี่แตกตรงนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้พี่เจี๊ยบจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าวิธีการรื้อเครื่องรุ่นใหม่ๆเขารื้อกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ครับขั้นแรกนะครับ เราต้องถอดซิมออกก่อนจากเครื่องเลยนะครับผม นี่ ถอดเสร็จแล้วก็ต้องมาเลาะฝาหลัง นะครับ ตรงขอบนี้นะ ก็บางร้านก็จะใช้เพจนะครับ พี่เจ๊ก็จะมีเพจ ไว้สำหรับเลาะเครื่องนะครับแล้วก็ใช้น้ำยา ยิงลงไป นี่การกรีดขอบเครื่องนี่ต้องระวังนะครับผมมันเข้าไปได้ไม่ค่อยลึกมากนะ เพราะว่ามันจะมีบ่าอยู่ถ้าเข้าไปลึกมากบางทีอาจจะไปโดนพวก สายแพรมันนะครับแพรสวิกต่างๆนะครับเพราะนั้นอย่า ปาดเข้าไปลึกเนี่ยไหมมันจะมีสายแพรอยู่นะครับ นี่ออกแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ คลายน็อตทั้งหมดนะครับ นี่เราเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง ขั้นตอนต่อไปก็คือการคลายน็อตนะครับผม คลายน็อตออกจากเครื่องให้หมดเลยครับ คลายน็อตต่อ นี่นะครับเครื่องใหม่ๆนะเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบดูก่อนนะครับก่อนคลายน็อตเครื่องใหม่ๆนะมันจะมีนี่สติกเกอร์มานะครับเนี่ยข้างในจะเป็น แบบนี้เลยใหม่กิ๊บไม่มีรอยอะไรมาเลยจะไม่ยับไม่อะไรเลยนะครับถ้าเกิดบางคนเนี่ยเปิดมานี่จะเป็นรอยยับๆข้างในแสดงว่า โดนเครื่องบิ้วครับผม อันนี้เครื่องใหม่มากนะครับ A3X OPPO A3X ค่อนข้างใหม่เลยแหละ เพราะเครื่องมือหนึ่งยังมีวางอยู่เลยครับ แล้วก็ลูกค้าทำจอแตกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ แกะ เคสออก นี่นะครับ ข้าพเจ้าก็จะใช้จิกใช้เล็บจิกลงไปนะครับ หรือว่ามันก็ใช้เป็น เกียงพลาสติก รูดเอานะครับ มันจะได้ไม่เป็นรอย นี่เราก็จะเปิดฝาหลังของเครื่องออกมาได้แล้วนะครับ ทีนี้การที่จะเปลี่ยนจอเนี่ย พี่เจี๊ยบจะแนะนำเสมอว่าให้เทสจอก่อนนะครับผม นี่เดี๋ยวเราทำการเทสจอก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจอที่เราสั่งมาเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะ ถึงจะสั่งมาใหม่ เดี๋ยวว่า เทสจอก่อนนะครับผม เทสจอก่อนใส่นะ ต้อง ทดสอบดูก่อนเลยว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า นี่มาดูจอเดิมกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่า มันขึ้น OPPO เดี๋ยวมันเข้าได้ครับ แต่ของเดิมมันแตกตรงนี้ไง นี่เข้าได้ นะครับ ครับนี่ก็เป็นการนะครับเปิดฝาหลังเครื่องนะครับ ครั้งแรกของตัวเจ้า Oppo X3 นะครับ แล้วก็สั่งจอมาใส่แล้วนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย อะไรที่สั่งมาครับ เขาก็ตีเป็น Oppo X3 นะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้ได้ กับรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามัน น่าจะเป็นคนละเวอร์ชั่นกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพราะว่า อย่างที่เตือนไว้นะครับ ท่านที่สั่งจอมาลองเองหรือสั่งมาเปลี่ยนเองนะครับ ต้อง test จอก่อนทุกครั้งก่อนที่จะใส่นะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีใส่ไปแล้วมันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเสียเงินกันเปล่าๆนะครับผมก็ถูกใจกดไลค์นะครับ กดใจกดไลค์แชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใครมีปัญหาด้านโทรศัพท์มือถืออยากเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะครับ สอบถามมาได้ถึงจะไม่เปลี่ยนที่ร้านก็สามารถถามพี่เจี๊ยบได้นะครับผม EP นี้ก็ขอบคุณมากครับผม